ความเป็นมาของชนเผ่าลาหูหรือประเทศไทยชื่อว่าชนเผ่ามูเซอนะคะความเป็นมาเป็นยังไงวันนี้เจียวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะชื่อเจ้าชุนเจียวนะคะช่องของเจียวคือเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศจีนให้ฟังนะคะเพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็รู้จักประเทศจีนมากขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของเจียววิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์นะคะ เรื่องของวันนี้นะคะก็เกี่ยวกับเรื่อง56ชนเผ่าของประเทศจีนอีกแล้วนะคะคือพอดีเจียวทำชุดคลิปวิดีโอนะคะที่เกี่ยวกับ56ชนเผ่าของประเทศจีนเพื่อให้เรารู้ว่าอ๋อแต่ละชนเผ่าคือมากันยังไงนะคะวันนี้ก็เหมือนเดิมคือเจียวก็จะพูดจาก2เรื่องก็คือความเป็นมาในอดีตของชนเผ่านั้นเป็นยังไงแล้วก็ความเป็นอยู่ของปัจจุบันนะคะปัจจุบันเนี่ยของชนเผ่านั้นเป็นแบบไหนนะคะวันนี้เราก็มาพูดเรื่องชนเผ่าลาหูนะคะคือภาษาจีนนะคะเราเรียกว่าลาหู่จูนะคะลาหู่จู แต่ภาษาไทยเนี่ยลาหูหรือเห็นว่ามีคนเรียกชนเผ่ามูซือใช่ไหมคะเพราะว่าที่ประเทศไทยก็มีนะคะ ส่วนเรื่องชนเผ่าลาหูนะคะก็คือ ที่ประเทศจีนนะคะคือเขาชอบบอกว่าชนเผ่าลาหูเป็นชนเผ่าที่เดินออกมาจากน้ำเต้านะคะน้ำเต้าเราเรียกว่าหูลู่ทำไมพูดอย่างนี้นะคะเพราะว่าชนเผ่าลาหูเองนะคะเขาก็คือนับถือนะคะก็คือคิดว่าน้ำเต้านะคะคือเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเขาเพราะว่าบรรพบุรุษของเขาคือชนเผ่าลาหูนี่คือเกิดออกมาจากน้ำเต้านะคะอันแน่นอนอันนี้คือเป็นเรื่องเล่านะคะคือเป็นความเชื่อแต่ว่าที่ประเทศจีนก็คือเขาถือว่านับถือน้ำเต้ามากนะคะ ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยเป็นยังไงพูดถึงความจริงแล้วนะคะจริงๆแล้วบรรพบุรุษของชนเผ่าลาหูคือมาจากไหนนะคะคืออันนี้เราต้องเข้าเรื่องที่หนึ่งแล้วนะคะก็คือความเป็นมาในอดีตของชนเผ่าลาหูนะคะพูดถึงชนเผ่าลาหูนะคะก็คือเราต้องพูดถึงคนเชียงโบราณคนตีเชียงโบราณอีกแล้วนะคะก็คือ ตีเชียงจูหรือว่าก็คือบางคนเรียกกูเชียงเหรินหรือว่ากูตีเหรินที่จริงนะคะคือหลายๆคลิปนะคะที่ถ้า FC เคยเห็นหลายๆคลิปของเจียวค่ะเคยดูก็จะพอเข้าใจก็คือเมื่อก่อนคือเขาเรียกว่าตีเชียงนะคะคือคนตีเชียงก็คือที่จริงเป็นคนสงกลมคือคน ชนเผ่าตีกับชนเผ่าเชียงนะคะ เป็นคนสองกลุ่มใหญ่เลยแต่เรียกรวมว่าตีเชียงคือมีประวัติแบบหลายพันปีแล้วนะคะคือเป็นแบบสายพันธุ์โบราณนะคะแล้วคนกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้นะคะคือเมื่อก่อนนะคะอยู่แถวก็คือที่ราบสูงที่เบตเชียงไฮ้นะคะอยู่แถวบริเวณนั้นเลยนะคะ แต่สำหรับบรรพบุรุษของชนเผ่าลาหูคือเป็นสายหนึ่งในชนเผ่าตีเชียวนะคะซึ่งสายนี้คือเขาอยู่แถวบริเวณทะเลสาบเชียงไฮ้ ก็คืออยู่แถวบริเวณเชียงไฮ้หูนะคะแล้วมีชีวิตแบบเล่ร่อนไม่ได้อยู่กับที่ล่าสัตว์มาเลี้ยงสัตว์พวกนี้นะคะคือหรือว่าดีสำหรับมีสัตว์เยอะเขาล่าสัตว์ได้นะคะเขาก็จะย้ายไปตรงนู้นคือไม่ได้อยู่ที่ไหนเป็นถาวรนะคะแล้วพอถึง สมัยประมาณชุนชิวกับสมัยจ้านกัวนะคะคือคนจีนชอบเรียกรวมกันว่าชุนชิวจ้านกัวนะคะแต่ที่จริงชุนชิวกับจ้านกัวนี่นะคะคือเป็นสองช่วงนะคะเป็นสองช่วงแต่สองช่วงนี้คือระยะเวลาก็ประมาณช่วงนี้ก็คือประมาณปีก่อนคศ770ปี ถึงปีก่อนคศ221ปีนะคะคือประมาณช่วงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นช่วงสมัยชุนชิวจ้านกัวนะคะคือสมัยนี้นะคะก็คือสงครามที่ประเทศจีนนะคะก็เยอะเพราะว่าประเทศแตกเป็นหลายๆหลายๆส่วนหมดนะคะคือแย่งที่ไปแย่งที่มานะคะ ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้บรรพบุรุษของชนเผ่าลาหูนะคะ ย้ายไปแถวบริเวณยูนนานของปัจจุบันนี้เลยนะคะแล้วสำหรับเรื่องที่เขาย้ายนะคะคือเขาก็มีเรื่องเล่าของตัวเองว่าที่จริงเมื่อกี้เจียวก็บอกแล้วคือเมื่อก่อนคือเขาล่าสัตว์เป็นหลักใช่ไหมคะแล้วก็บางทีจับสัตว์มาเลี้ยงอย่างเงี้ยพอดีตอนที่ช่วงบรรพบุรุษของชนเผ่าลาหูเนี่ยเขากำลังล่าสัตว์อยู่นะก็คือเห็นมีกวางตัวหนึ่งนะคะคือวิ่งอยู่ในป่าก็เลยจะไปล่าเสร็จปุ๊บก็คือตามตัวนั้นนะคะตามกวางตัวนั้นไป คือไปไปมามาอยู่ดีไปเจอที่ที่เป็น เหมือนแบบทุ่งหญ้ากว้างๆอะค่ะมีหญ้าเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็เริ่มรู้ว่าจริงๆแล้วคือมีที่ที่ดีกว่าที่เขาอยู่ก็เลยเริ่มย้ายไปภาคก็คือย้ายไปทิศใต้เมื่อก่อนคืออยู่เกือบทิศเหนือแถวนั้นนะคะบริเวณนั้นแล้วก็ย้ายไปทิศใต้เรื่อยๆนะคะจนมาถึงบริเวณก็คือที่เขาอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือบริเวณมณฑลยูนนานเลยนะคะแต่จริงๆสำหรับการย้ายของบรรพบุรุษชนเผ่าลาหูเนี่ยก็คืออาจจะมีหลายเหตุผลหนึ่งก็คืออาจจะเป็นสงครามสองก็คืออาจจะเป็นแบบเขาต้องการที่อยู่ที่ดีกว่านั้นเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่เป็นที่อยู่แล้วนะคะเราดูจากชุดของเขานะคะชุดโดยเฉพาะชุดผู้หญิงของชนเผ่าลาหูเนี่ยก็จะดูออกได้ด้วยเพราะว่าคือเมื่อก่อนพวกผู้หญิงที่อยู่แถวที่ราบสูงที่เบตเชียงไฮ้นะคะคือการแต่งตัวจะมีแบบเอกลักษณ์ของเขาคือการใส่ยังไงหรือว่ามีการแต่งตกแต่งยังไงหรอแบบนั้นนะคะคือในชุดของชนเผ่าลาหูเนี่ยเราจะดูออกได้ว่าผสมทั้ง เอกลักษณ์ของชุดภาคเหนือที่อยู่แถวที่ราบสูงนะคะกับพวกก็คือเอกลักษณ์หรือว่าการแต่งตัวที่แบบของภาคใต้ก็เอาง่ายๆก็เหมือนแบบว่าเมื่อก่อนนะคะคือเขาอยู่ ภาคเหนือนะคะคืออากาศค่อนข้างหนาวการใส่ชุดหรือว่าการอะไรของเขามันจะมีแบบของเขาแต่พอมาถึงภาคใต้ ก็คือมาถึงทิศใต้ก็คืออากาศเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆนะคะคือก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างของเขาเนี่ยมีทั้งสองอย่างผสมกันเลยนะคะมันก็เลยรับรองได้อีกครั้งหนึ่งว่าโอเคเขาคือย้ายมาจากแถวนั้นจริงๆนะคะแล้วพอถึงช่วงสมัย ซีฮั่นนะคะก็คือสมัยซีฮั่นก็คือช่วง ปีก่อนคศ202ปีถึงปีก่อนคศ8ปีประมาณช่วงนี้นะคะคือ ที่จริงเขาย้ายมาถึงมณฑลยูนนานแล้วนะคะแต่ในช่วงนั้นนะคะคือส่วนใหญ่จะอยู่แถวบริเวณทะเลสาบเอ๋อไห่ซึ่งทะเลสาบเอ๋อไห่ในปัจจุบันนี้นะเป็นที่ของต้าลี่นะคะเป็นที่ของต้าลี่แต่เมื่อก่อนในช่วงสมัยราชวงศ์ชีฮั่นนะคือเขาเรียกทะเลสาบเอ๋อไห่เมื่อก่อนยังไม่ได้ชื่อเอ๋อไห่นะเขาเรียกว่าเป็นทะเลสาบคุนหมิงเขาเรียกว่าเป็นคุนหมิงฉืออันนี้คือช่วงสมัยชีฮั่นนะคะเพราะฉะนั้นในสมัยนั้นคือเขาก็อยู่แถวนั้นเลยแล้วก็คนที่อยู่แถวบริเวณนั้นคือเขาก็เรียกรวมกันเลยว่าเป็นคุนหมิงเหรินก็คือเป็นคนคุนหมิงนะคะถ้า FC ที่เคยไปคุนหมิงนะคะคือไม่ใช่เป็นคุนหมิงอันนั้นนะคะคนละอย่างเลยเพราะแต่ละสมัยมันคือบริเวณที่กับชื่อมันจะแตกต่างกันนะคะอันนี้เจียวพูดถึงเฉพาะชีฮั่นนะคะแล้วในช่วงนั้นก็คือแถวบริเวณที่บรรพบุรุษของชนเผ่าลาหูอยู่เนี่ยคือไม่มีหัวหน้าสูงสุดหรือว่าไม่มีคนบริหารสูงสุดก็เหมือนแบบว่าเดี๋ยวในบริเวณนั้นคือมีชนเผ่าหลายกลุ่มอยู่ร่วมกันคืออยู่รวมในที่เดียวกันแล้วอยู่ของใครของมันเลยนะคะไม่ได้ยุ่งกันบรรพบุรุษของชนเผ่าลาหูคือเก่งในล่าสัตว์อยู่แล้วคือเมื่อก่อนอยู่ที่เหนือตอนที่ภาคเหนือเนี่ยเขาก็ล่าสัตว์มาตลอดนะคะเพราะฉะนั้นคือเขามีชื่อเสียงมากในการล่าสัตว์โดยเฉพาะการล่าเสือนะคะการล่าเสือแล้วที่ที่เขาชอบไปล่าสัตว์ล่าเสือเนี่ยก็คืออยู่ส่วนใหญ่จะอยู่แถวภูเขาไอเหลาของมณฑลยูนนานกับภูเขาหูเลี่ยงเราเรียกว่าไอเหลาชันกับหูเลี่ยงชันคือในภูเขาจะมีที่ราบที่มีทุ่งหญ้านะคะแถวนั้นน่ะสัตว์เยอะแล้วก็ชนเผ่าลาหูเนี่ยก็คือบรรพบุรุษของเขาก็ชอบอยู่แถวๆนั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มีการย้ายหลายครั้งเหมือนกันแต่ที่เขาย้ายนะคะก็คืออยู่แถวมณฑลยูนนานคือแบบว่าอยู่ที่เหนือของมณฑลยูนนานนะคะบริเวณมณฑลยูนนานก่อนแล้วก็ค่อยๆย้ายไปภาคตะวันออกแล้วค่อยๆไปภาคกลางอย่างเนี้ยเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่า ชนเผ่าไหนที่เขามีชีวิตแบบแลบร่อนที่เราเรียกว่าโยมู่หมิงจูเป็นชนเผ่าที่แบบโยมู่หมิงจูคือเขาจะไม่ได้อยู่เป็นที่เขาจะไปตามที่ที่เหมาะกับที่เขาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ย้ายไปย้ายมาอยู่แถวๆนั้นบริเวณนั้นเลยแต่บางชนเผ่านี้คือ เป็นชนเผ่าที่แบบอยู่เป็นเรียบร้อยเหมือนกันแต่เวลาเขาย้ายทีนี้เขาย้ายข้ามมณฑลไปเลยคือย้ายไปแบบไกลๆเลยนะคะแต่สำหรับบรรพบุรุษของชนเผ่าลาหูคือเขาย้ายอยู่บริเวณมณฑลยูนนานนะคะ ต่อไปพอมาถึงคศประมาณ730กว่านะคะคือในหลายคลิปก็เคยพูดถึงเหมือนกันก็คือ อำนาจของนั่นเจ้านะคะคือต่อขึ้นมาประเทศนั่นเจ้าตอนนั้นยังไม่ได้เป็นประเทศแต่กลุ่มเขาคือใหญ่ขึ้นมาแล้วเริ่มจะคงที่แถวบริเวณที่บรรพบุรุษของชนเผ่าลาหูอยู่นะคะเขาก็โตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ทำให้ที่ที่พวกบรรพบุรุษของชนเผ่า ลาหูอยู่เนี่ยคือโดนดังออกไปเรื่อยๆคือคนอื่นขยายมานะคะคือเขาก็โด่งดังออกไปเรื่อยๆเขาก็เลยจำเป็นต้อง ย้ายไปทิศใต้ของมณฑลยูนนานไปอีกนะคะคือไปเรื่อยๆเลยนะคะสมัยนั้นนะก็คือสมัยที่ประมาณเขากำลังย้ายอย่างเนี้ยสมัย700กว่าปีอย่างเนี้ยก็คือเป็นสมัยของช่วงราชวงศ์ถังนะคะคือในหนังสือการบันทึกพวกเรื่องเล่าหรือว่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับชนเผ่าของราชวงศ์ถังนะคะคือก็จะมีคำหนึ่งพูดถึงบรรพบุรุษของชนเผ่าลาหูเป็นโกโชหมันที่จริงคำว่าหมันคือหมายถึงชนเผ่านะคะเขาก็เรียกว่าโกโชนะคะแล้วการที่บันทึกครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่ชนเผ่าลาหูเดี่ยวออกมาจากชนเผ่าอื่นหรือว่ากลุ่มอื่นนะคะ เริ่มมีชื่อของตัวเองหรือว่าเริ่มมีการประวัติของตัวเองนะคะคือในหนังสือโบราณนะคะแล้วพอมาถึงช่วงราชวงศ์ซ่งกับราชวงศ์หยวนนะคะก็คือราชวงศ์ซ่งก็เริ่มจากคศ960แล้วพอมาถึงราชวงศ์หยวนคือประมาณคศ1368นะคะคือช่วงเนี้ยช่วงเวลายาวๆนี้เลยนะคะคือเป็นช่วงที่ราชวงศ์ใหญ่แข่งกันนะคะคือตีกันสู้กัน เพราะฉะนั้นทำให้บรรพบุรุษของชนเผ่าลาหูเนี่ยเพราะสงครามเยอะต้องหนีไปทิศใต้ของมณฑลยูนนานเรื่อยๆนะคะการย้ายที่ไปทิศใต้เรื่อยๆเนี่ยทำให้บรรพบุรุษของชนเผ่าลาหูเนี่ยก็คือไปถึงที่ที่ตอนนี้ปัจจุบันที่เขาอยู่กับไปถึงแถวประเทศไทยประเทศพม่าประเทศลาวประเทศเวียดนามพวกนี้นะคะแล้วปัจจุบันนี้ที่อยู่ในมณฑลยูนนานก็คืออยู่พื้นที่ของประเทศจีนเนี่ยชนเผ่าลาหูที่อยู่เยอะที่สุดก็คือแถวเมืองผูเอ๋อร์กับเมืองหลินชังนะคะซึ่งสองที่นี้ก็เป็นเกือบชายแดนเหมือนกันนะคะเกือบชายแดนเหมือนกันแล้ว ที่นี่พูดถึงลาหูเนี่ยเราเรียกว่าลาหูจูนะคะคือที่จริงนะคะเมื่อก่อนเขามีหลายชื่อเมื่อก่อนที่บอกแล้วในหนังสือก็เขียนอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะแล้วเขาเรียกตัวเองก็เรียกอีกแบบหนึ่งบางคนเรียกตัวเองว่าเป็นลาหูดำบางคนเรียกว่าตัวเองเป็นลาหูหน้าเนี่ยหรือเรียกตัวเองว่าเป็นลาหูชีก็คือ เขาจะมีหลายชื่อหลายกลุ่มหลายสายก็มีหลายชื่อแล้วคนอื่นเรียกเขาก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น ชื่อที่ว่าชื่อลาหูเป็นชื่อชนเผ่าเนี่ยคือหลังจากที่ประเทศจีนตั้งประเทศใหม่แล้วก็คือหลังจากปีคศ1949นะคะคือรัฐบาลที่ดูแลก็คือเป็นหน่วยงานที่ดูแลพวกชนเผ่ากลุ่มน้อยนะคะคือ เข้าไปถามที่ชนเผ่าก็คือสรุปจะเอาชื่ออันไหนเป็นชื่อของชนเผ่าคือเพราะว่าจะต้องบริหารต้องอะไรคือต้องเป็นชื่อเดียวเลยนะคะก็เลยตัดสินใจก็คือตกลงกันว่าจะเอาคำว่าลาหูนี้นะคะเป็นชื่อชนเผ่าไปเลยนะคะแล้วคำว่าลาหูเนี่ยในภาษาก็คือในภาษาลาหูของเขานะคะคือหมายความว่าเป็นเสือเมื่อก่อนเราก็บอกเราคือเป็นชนเผ่าที่ลากเสือเก่งนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ชนเผ่าลาหูที่ประเทศจีนเป็นยังไงนะคะก็ตอนนี้เราเข้าเรื่องที่2ก็คือความเป็นอยู่ในปัจจุบันของชนเผ่าลาหูนะคะ ปัจจุบันนี้ในประเทศจีนนะคะจำนวนคนของชนเผ่าลาหู่คือไม่ถึง 500,000 คนนะคะประมาณ 490,000 กว่าคนยังไม่ถึง 500,000 นะคะส่วนใหญ่จะอยู่แถวบริเวณยูนนานนั่นแหละเป็นหลักแล้วก็หลักๆที่เขาชอบอยู่รวมกันคือที่ไหนก็คือที่เจียวบอกก็คือผูเอ๋อร์กับหลินชางของมณฑลยูนนานนะคะแล้วชุดแต่งกายของเขาในปัจจุบันนี้นะคะเมื่อกี้เจียวก็บอกแล้วนะคะตั้งแต่แรกเลยนะคะก็คือชุดของเขาก็ยังเก็บเอกลักษณ์ที่เกี่ยวกับว่าแบบ คนที่อยู่ที่ราบสูงทราย นะคะเราก็ลองดูรูปแล้วกันก็คือแบบว่าชุดของเขาเนี่ยหลักๆก็จะเน้นแบบสีดำแล้วก็สีแดงนะคะคือในสมัยนี้ก็มีสีอื่นเพิ่มขึ้นมาแต่เขาก็ยังเน้นสองสีนี้กันอยู่นะคะแล้วก็มีพวกลายปักที่เอามาตกแต่งนะคะภาษาที่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ยังพูดอยู่ก็คือภาษาลาหู่เราเรียกว่าลาหู่อยู่ซึ่งเป็นภาษาชนเผ่าของเขาเองนะคะแล้วตัวหนังสือของชนเผ่าลาหู่ที่ตอนนี้เขายังใช้กันนะคือจริงๆแล้วเมื่อก่อนนะคะชนเผ่าลาหู่เขาไม่ได้มีตัวหนังสือของตัวเองนะคะคือมีอยู่ช่วงหนึ่งพวกคนที่เผยแพร่ศาสนาของ ตะวันตกนะคะคือพวกฝรั่งเข้ามาแล้วเพื่อจะเผยแพร่ศาสนาเขาก็สร้างตัวหนังสือที่ประกอบจากตัวหนังสือลาตินนะคะขึ้นมาก็คือเป็นตัวหนังสือของเขาแต่อันนี้ก็คือเขาใช้แบบส่วนน้อยบางกลุ่มเฉยๆที่เกี่ยวกับศาสนานะคะเพราะฉะนั้น ตัวหนังสือที่เขาตอนนี้มีจริงนะคะมีใช้อยู่กันจริงๆเนี่ยคือเป็นตัวหนังสือลาตินประมาณปีคศ1957รัฐบาลสร้างให้นะคะคือใช้ตัวหนังสือลาตินสร้างให้เพื่อให้เขาแบบว่าสื่อต่อวัฒนธรรมหรือว่าความรู้ที่เกี่ยวกับชนเผ่าพวกนี้นะคะเขาก็มีชุดหนึ่งของเขาแล้วศาสนาของชนเผ่าลาหูนะคะคือเขาเรียกศาสนาของเขานี่คือเรียกตรงๆเลยเขาเรียกว่าลาหูจู宗教นะคะก็คือเป็นศาสนาของชนเผ่าลาหูซึ่งเป็นศาสนาโบราณที่มาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนะคะเป็นของเขาเองคือเหมือนแบบว่าเขาเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยคือมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นดูแลเช่นอย่างภูเขาเนี่ยก็จะมีเทพเจ้าที่ดูแลภูเขา อย่างแม่น้ำเนี่ยอาจจะมีผีหรือว่ามีอะไรที่อยู่ในแม่น้ำที่อาจดูแลแม่น้ำนี้อย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเชื่อเรื่องผีเชื่อเรื่องวิญญาณเชื่อเรื่องเป็นธรรมชาตินะคะแล้วเทพเจ้าหรือว่าสิ่งที่เขานับถือนะคะคือสูงสุดเนี่ยชื่อเขาเรียกว่าชื่อเอื้อซ่านะคะคือถือว่าเป็นแบบสูงสุดบนสุดของศาสนาของเขานะคะเป็นเทพเจ้าแล้ว ก็จะมีคนคนหนึ่งนะคะชื่อหมอปลาที่จริงเทียบแล้วก็เหมือนพระของศาสนาพุทธแต่ คนที่ชื่อหมอปลาเนี่ยคือแต่ละหมู่บ้านของชนเผ่าลาหูเขาก็มีคนชื่อหมอปลาคนหนึ่ง ถ้าตอนที่ไม่มีพิธีกับไม่มีอะไรคือเป็นคนธรรมดานั่นแหละนะคะแต่เวลามีพิธีหรือว่าจะมีการไหว้นั่นไหว้นี่หรือว่าจะอะไรนะคะคนนี้จะเป็นคนที่เชื่อมระหว่างคนเรานะคะคนธรรมดากับพวกผีพวกเทพเจ้าพวกนี้นะคะแต่ละหมู่บ้านก็จะมีคนหนึ่งเทศกาลสำคัญสำหรับก็คือชนเผ่าลาหูนะคะเจียวจะยกตัวอย่างเฉยๆเพราะว่ามีหลายอันมากนะคะคือแต่ละชนเผ่าก็มีหลายอันทีนี้เนี่ยคือเจียวแค่ยกตัวอย่างให้รู้เฉยๆนะคะ เทศกาลหนึ่งของเขาก็คือเทศกาลน้ำเต้านะคะเราเรียกว่าหูลู่เจียคือตั้งแต่แรกเจียวก็บอกแล้วว่าชนเผ่าลาหูคือเขานับถือน้ำเต้ามากนะคะคือไม่ว่าชีวิตประจำวันของเขาหรือว่าในเรื่องเล่าโบราณของเขาก็คือน้ำเต้าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะคือเทศกาลน้ำเต้าเนี่ยภาษาของเขาเขาเรียกว่าอาเผิงอาหลงนีนะคะคือเป็นอันนี้เป็นชนเผ่าลาหูนะคะคือจะจัดทุกปีนะคะเดือน4ของทุกๆปีเนี่ยเขาจะจัดเทศกาลนี้คือเหมือนเพื่อรักเลือถึงบรรพบุรุษของชนเผ่าลาหูเหมือนแบบว่าพูดง่ายๆก็คือเหมือนฉลองวันเกิดให้บรรพบุรุษอย่างเนี้ยเพราะว่าเขาเกิดจากน้ำเต้าไงนะคะเขาเชื่อไปอย่างเนี้ยนะคะแล้วเขาก็จะจัดกิจกรรมใหญ่ๆเลยนะคะคือมีเต้นรำกินนั่นกินนี่ก็คือรวมตัวอะไรบ้างคือค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วเทศกาลอีกอันนึงสำคัญสำหรับเขาก็คือเทศกาลเราเรียกว่าหัวป่าเจียก็คือเทศกาลที่ใช้ไม้จุดไฟนะคะคือที่จริงเจียวสังเกตนะคะหลายๆชนเผ่ากลุ่มน้อยที่เกี่ยวกับคนเชียงโบราณหรือว่าคนตีเชียงพวกนี้นะคะคือเขามีเทศกาลนี้นะคะอันนี้ก็เกี่ยวกับว่าก็คือออกมาจากตั้งแต่ต้นเลยนะคะก็คือโหป่าเจียเทศกาลโหป่าเนี่ยเขามักจะแบบเล่นไฟจุดไฟเต้นรำกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเชื่อว่าไฟเป็นสิ่งที่สามารถ ไล่ สิ่งสกปรกหรือว่าก็คือเอาพวกโรคหรือว่าพวกที่ไม่ดีไม่ดีออกจากชีวิตของเรานะคะแล้วทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเจริญขึ้นมาอย่างนี้นะคะ บางที่นะคะชนเผ่าลาหูของบางที่นี้เขาคิดว่า ก็คือเทศกาลโหป่าเราเรียกว่าโหป่าเจียนะคะคือเป็นคล้ายๆปีใหม่ของเขาเลยนะคะ ก็คือจะจัดใหญ่กว่าที่อื่นอันนี้ก็แค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะแล้วสำหรับชนเผ่าลาหูวันนี้เจียวก็จบแค่นี้ก่อนนะคะแล้วถ้าอย่างอื่นที่อะไรอยากจะถามเนี่ยเราก็คอมเมนต์กันได้นะคะคืออันไหนที่เจียวทำได้เจียวก็จะทำให้ดูนะคะแล้ววันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะค่อยเจอกันใหม่อย่าลืมติดตามนะคะ